คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มา สวนอานะคะเพิ่น เลี้ยงงัว บ้านอาเดือนเพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นให้น้องอ้วนมาเกี่ยวหญ้าให้งัวนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดดีดี มื้อใดฝนตก มื้อใดฝนตกงัวนี่ก็บ่ค่อยได้ออกนะคะ อยู่แต่ในคอกกินหญ้า นะคะ งัวเพิ่นมีสองตัวนะคะเพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นก็เลี้ยงแป๊บเดียวขายขายแล้วก็ซื้อมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ งัวก็บ่ถือเด้อค่ะเด้อโตหนึ่งก็โตละ4-5 หมื่นนะคะสองโตอยู่นี่ก็สิแสนกว่าอยู่ดอก นะคะเลี้ยงมันกินหญ้าดีดีนนทิยาได้ยินข่าวว่าน้องอ้วนเพิ่นฝันได้เลขสามโตนะคะก็สิมาสัมภาษณ์น้องอ้วน ว่าเพิ่นสิได้โตใด ในงวดวันที่1 กันยายน 2564เนี่ยนะคะก่อนสิไปฟังน้องอ้วนกับมาเบิ่งงัวกินหญ้ากันนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนนทิยาพารวยหรือช่องนนทิยาหาเก่าในเด้อค่ะเด้อ
<chuckles> คือเก่านั่นล่ะ
แต่ เพิ่นบ่ทันได้ฟังนำเด้ว่าคือเก่าแปลว่าจังใดเพราะว่ามื้อวานนี่ป้ามาหาอ้วนป้าบ่ได้เอากล้องมาเนาะวานนี่แหม
อ้าว
ฝันว่าจังใดก็เว้าปันฟังนำแหน่
อ๋อ ฝันว่า อั่น มื้อที่เขาเจ้า อั่น อยู่บ้านเขาเจ้าไหว้ จะไหว้ครู
ไหว้ครูเพิ่นมีงานอีหยังค่ะ
งานไหว้ครูประจำปีของเพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่นเป็นหยังค่ะ
เพิ่นเป็นพระฤาษีนี่ล่ะเป็น
อ๋อบ้านพระฤาษี
เขาเจ้าสิถือว่าเป็นพระฤาษีเป็นหยังนี่ล่ะ บัดนี้
เพิ่นสิไหว้ทุกปีบ่ค่ะ
ไหว้ทุกปี เพราะปีกายก็ไปได้ไปช่วยงานเขาเจ้า ปีนี้ก็เลยไป
ค่ะ
เอื้อยเขาเจ้าก็โทรมาเอิ้นคือเก่าล่ะว่าไปมาเฮ็ด อั่น แนวกินท่าเขาเจ้า ท่ารับแขกเขาเจ้า
ค่ะ
เฮ็ดหยังช่วยแหน่ ก็เลยไป
ค่ะ
ไปแล้วก็พากันเฮ็ดแนวกินเฮ็ดหยังนี่ล่ะ เตรียมของเตรียมหยังไว้นี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย อั่น ก็เลยเว้าเล่นกันว่าผู้ใดเมียก่อนปู่จะบ่ให้ไปให้สามตัวเด้อ ผู้ใดเมียสุดท้ายจั่งสิได้
จ้า
ก็เลยเฮ็ดนำกันสี่ห้าคนนี่ล่ะ
จ้า
บัดนี้ซุมนั้น
จ้า
ซุมหนึ่งเขาเจ้าเลยเมียก่อน
ค่ะ
พอเมียแล้วก็เลย อั่น เจ้าของก็ประมาณ5 ทุ่มกว่านี่ล่ะ ก็เลยพากันมา ก็เลยมา
ค่ะ
กลับมานอนมาหยัง ก็บ่ได้หยังดอก ก็บ่ได้ไหว้ ก็บ่ได้ไหว้ที่ อั่น บ่นอนก็บ่ได้หยัง ก็นอนธรรมดาปกติซุมื้อนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยนอน นอนแล้วก็เลยฝันว่า อั่น ปู่เพิ่นมาบอก บ่แม่นบอกดอก คล้ายคล้ายว่า กรวย คือจั่งกรวยเด็กน้อยเฮ็ดไหว้ครูนั่นล่ะ แต่ว่ามันจะเป็นใหญ่
ค่ะค่ะ
แล้วมันก็สิมีน้ำ
ค่ะ
น้ำอยู่ในหั้นกับ อั่น บัดนี้เอื้อยที่ อั่น เมียเจ้าของ อั่น บ้านเขาเจ้าก็เลยเอามาให้ ถือ เพิ่นว่ามันน้ำมันรั่วออกว่าซั้น
ค่ะ
เพิ่นจะเอาใหม่มาเปลี่ยน ก็เลย อั่น ก็เลยจับนำเพิ่น พอเพิ่นเอาใหม่มาก็เลยมาเบิ่ง มันก็เลยเหลียวไปคือจั่งน้ำตาเทียนนั่นล่ะเป็นเลขอยู่หั้น
ค่ะ
ก็เลขก็538นี่ล่ะ
ป๊าดเห็นสามตัวเลยบ่
ก็เห็นสามตัวในความฝันเนาะ ก็เห็นสามตัว ก็เลย อั่น ก็เลยสะเดิดขึ้น สะเดิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
เอ้า ก็เลยว่า เอ้า ฝันตัวนี้แสดงว่าปู่มาบอกเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้ คือเจ้าของคิดนั่น
อืม ในความคิดนั่นบ่ค่ะ
ในความคิดนั่นตอนสิสะเดิดแล้ว ก็เลยจำได้ทุกอย่างนั่นล่ะว่า เออ
อืม
คือจั่งจะเป็นฝันก็บ่แม่นจั่งซี้แหม ก็คือจั่ง
กึ่งฝันกึ่งเครื่องหลับเครื่องตื่นบ่ค่ะ
แม่น ก็คือจั่งจะฝัน คันว่าฝันคือสิจำได้คักแน่แท้จั่งซี้แหม
อืม
ก็เลยนอนต่อบัดนี้ เพิ่นก็ว่า อั่น ยามแต่ก่อน ก่อนจะมาเพิ่นก็เลยว่า อั่น ยามมื้อเช้ามาช่วยเอื้อยอีกแหน่เด้อ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้
จ้าจ้า
เจ้าของก็สิไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้า ก็เลยว่า โอ๊ย บ่ไปดอกจะนอนต่อ ก็เลยนอนต่อ บัดนี้ปู่ก็คือจั่งเพิ่นมาบอกอีกหั้นล่ะ มาย้ำให้กลับไปยามมื้อเช้าให้ไปหาเพิ่นอยู่เรือน
อ๋อ
ให้ไปบอกเขาเจ้าซุมที่เฮ็ดนำกันนั่น ให้ไปบอกเขาเจ้าเว้าสู่เขาเจ้าฟังว่าเจ้าของฝันได้เลข ได้เลขตัวนี้
แม่ ม
ก็เลยกลับคืนไป ที่แรกว่าจะบ่ไปแล้ว มันก็สิเป็นอำลำอำลำในใจนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นมาสั่งความไว้ให้ไปบอกหมู่ว่าได้เลขสามตัวให้ไปโผดไปผายหมู่จั่งซี้บ่
แม่น ให้กลับไปอีก
ให้กลับไปอีก
ที่แรกว่าจะบ่ไปแล้ว ที่แรกว่าสิ
ค่ะ
อั่น นอนต่อ ตื่น
อืม
สายสายนั่น เจ้าของจะไปเฮ็ดงานจะนอนตื่นสายสาย
จ้าจ้า
ก็เลยนอน ก็คือจั่งเพิ่นมาบอกอีกล่ะ ให้กลับไป ให้ไปบอกเขาเจ้า
จ้า
ก็เลยตื่น
อืม
ตื่นแล้วก็เลยยามมื้อเช้าว่าจะบ่ไปก็อยู่คิดอำลำ
<laughs> มันคา
คือจั่งบ่แล้วจั่งซี้ล่ะ
มันบ่แล้วมันคาใจเนาะบ่ได้บอก
คาอยู่นี่ล่ะ มันก็เลยไปเว้าสู่เขาเจ้าฟัง ก็ถามว่าเขาเจ้าว่า อั่น มื้อคืนนั้นฝันดีบ่ที่เขาเจ้าเฮ็ดนำกันเนาะ
ค่ะค่ะ
มีผู้ใดฝันบ่ผู้น่ะ เขาเจ้าก็เลยว่าบ่ บ่มี แม่นหยังฝันได้ติ ก็เลยว่าฝันได้อยู่ ได้สามตัวปู่บอก ก็ว่าปู่ไปบอกนั่นล่ะ
จ้า
ก็เลยเว้าให้เขาเจ้าฟัง
จ้า
เพิ่นก็เลยถามว่าได้ตัวใด ก็เลยว่าได้538 ก็เลยว่าจั่งซี้
จ้า
ก็เลยว่าซื้อเบิ่งเด้อ จักมันสิแม่นบ่เผื่อปู่ให้เรา
จักสิแม่นบ่แม่น
ก็เลยว่าจั่งซี้
จ้าจ้า
ก็มีส่ำนี้ล่ะความฝัน มื้อรุนมาก็บ่ได้ฝันหยัง
ฝันแล้วเลย
ฝันก็แล้วเลย
แต่ว่าอ้วนได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
ซื้อลอตเตอรี่บ่ได้ซื้อตัวนี้เดะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อ224กับ อั่น 92 เพราะก็บ่มีตัวซื้อแหม แต่พอ
โอ้ซื้อก่อนสิฝันได้สามตัวนี่
แม่น ก็ซื้อเล่นซื่อซื่อ เพราะว่าไปเฮ็ดงานนำหมู่
อ๋อซื้อเลนไว้
ก็ เอ้ย ซื้อลอตเตอรี่เล่น พากันซื้อลอตเตอรี่ผู้ละใบผู้ละหยังก็ดึงเอาซื่อซื่อ
ค่ะ
พอได้เลขมาก็บ่ทันได้ซื้อ ตัวอื่นก็บ่ทันได้ซื้อ เลขหยังก็บ่ทันได้ซื้อแหม
อืมแต่ว่า538นี่บ่ทันซื้อไว้
บ่ 538ก็บ่ทันซื้อ ก็สิว่าจะซื้ออยู่
อ๋อบ่ทันซื้อ ว่าสิซื้ออยู่แม่นบ่
คิดว่าจะซื้ออยู่แต่บ่ได้ซื้อหลายดอก
ค่ะ
ก็ซื้อลองเบิ่ง
ค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะ
แม่น
ป้ามาถ่ายทำนี่ก็แบ่งปันเป็นแค่แนวทางเนาะช่วงโควิดแบ่งปันซื่อๆก็บ่ได้ว่าเจาะจงว่าต้องออกตัวนี้เด้เว้าปันสู่กันฟังเนาะปู่เพิ่นมาเข้าฝันเนาะเป็นฝันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยเดะสิจำเลขได้เนาะเลขทั้งสามตัว
เพราะว่า อั่น เลขนั่นมันจะเป็นคล้ายคล้ายน้ำตาเทียน
ค่ะน้ำตาเทียน
เราเหลียวเข้าไปนี่มันสิเห็น แต่มันจะบ่แม่นตัวแดงดอก คือจั่งน้ำตาเทียนนั่นล่ะ
ค่ะ
อยู่ในหั้นอยู่ในของเขาเจ้านั่นล่ะ
อืม อืม
ที่เป็นขันก็บ่แม่น มันจะเป็นกรวยคือจั่งเด็กน้อยไหว้ครูแต่มันจะเป็นกรวยใหญ่ใหญ่
จ้าจ้า ค่ะ
แล้วมันก็มีน้ำอยู่ในหั้น
อืม
ความฝันนั่น ที่ว่าจะเอากรวยนี่ไปไว้ข้างหน้าที่เขาเจ้าไห
จ้าจ้า
ว้ครูขึ้นครูเนาะ เอื้อยเขาเจ้าก็เลยเอามาให้ถือ
จ้า
เอื้อยเขาเจ้าว่าน้ำมันรั่วออกแล้วน้ำมันรั่วออกแล้ว ก็เลยถือเอานำเขาเจ้า ถือเอานำเอื้อยเขาเจ้า
อืม
เพิ่นเลยว่า เดี๋ยวเอื้อยไปหาเฮ็ดมาเปลี่ยนใหม่ อันนี้มันรั่วออกแล้ว
จ้า
เลาก็เลยไปเอามา ก็เลยเทเปลี่ยน ก็เลยเหลียวเบิ่งก็เลยเห็นเป็นคือจั่ง เพิ่นว่าเห็นบ่เพิ่นก็ว่าจั่งซี้คือจั่งมีคนว่าเห็นบ่นั่นเห็นบ่ก็เลยเหลียวไปเบิ่ง
อ๋อมีคนมาซิมให้เบิ่งแม่นบ่
แม่น แต่ก็บ่รู้จักว่าเป็นผู้ใดก็ว่าเห็นบ่นั่นเหลียวเห็นบ่นั่นก็เลยเหลียวเบิ่งในหั้นความฝันนั่น
ได้ยินแต่เสียงแม่นบ่แต่ว่าบ่เห็นโต
ได้ยินแต่เสียงแต่บ่เห็นตัวแต่ความฝันน่ะคือแบบว่าคือจั่งมันอยู่ในหั้นนั่นล่ะใน
ค่ะ
อันนั้นล่ะก็เลยเหลียวเบิ่งก็เลยเห็น ความเห็นนั่นมันก็บ่ได้ตัวแดงดอกคือน้ำตาเทียนนั่นส่ำน้ำตาเทียนนั่นเหลียวเบิ่งก็เลยเห็นว่า537
อืม ค่ะ
538ก็เลยเหลียวเบิ่งก็บ่ได้บอกก็เหลียวเบิ่งแล้วก็แล้วไปจั่งซี้
อืม จ้า
ก็เลยสะเดิดขึ้นก็เลยว่ามีฝันได้เลขปู่มาบอกตัวนี้ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม จ้า จำได้คักเนาะเลขสามตัว
จำได้คือจั่งมันกึ่ง
เครื่องหลับเครื่องตื่นนี่บ่ค่ะ
แม่นก็คือจั่งเลยจำได้หมดทุกอย่างจั่งซี้แหม
ตั้งแต่เกิดมานี่อ้วนเคยฝันจั่งซี้บ่
ถามว่าเกิดมาเคยฝันอยู่ ฝันตอนที่บวชนั่นที่มาบวชนั่นปีแต่หลายปีแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะตอนบวช ค่ะ
แต่บวชแต่อายุ20กว่าปีพู้นล่ะ
ตอนนี้อ้วนอายุเท่าใด
29
อ้า เบิ่งหน้าคือหนุ่มๆอยู่ป้าว่ามันอายุ18 19นึงแหม <laughs> 10 29แล้วติเคยฝันตอนบวชนั่น
แม่น
ฝันแบบนี้แล้วเลขเข้าบ่ค่ะ
เข้าอยู่เพราะตอนบวชมื้อบวชมื้อแรกนั่นบวชเสร็จแล้วแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เว้าเรื่องบวชก่อนว่าบวชเสร็จแล้วก็เลยนอน
ค่ะ
ก็เพราะว่ามันก็บวชทั่วเสร็จแล้วก็ทุ่มกว่าเนาะเพราะมัน10 15องค์ที่มื้อไปบวชอยู่ห้วยเม็กน่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยบวชบวชแล้วก็เลยนอนก็เลยกลับมาก็เลยอาบน้ำนอนก็เลยไหว้หัวบ่อน
ค่ะ
ไหว้แล้วก็นอนหลับหลับแล้วคือจั่งความฝันคือจั่งครึ่งหลับครึ่งตื่นคือกันคือจั่งมีผู้เฒ่ามากินข้าวเทิงหัว
ค่ะ
แต่เว้ากัน ตอนนั้นมันสามมัน 8 86 85เด้อเขาเจ้าเว้ากันสามคนนั่นความฝันนั่นเจ้าของก็เลยสะเดิดขึ้นข้างเทิงนั่นเพิ่นเป็นพระประธาน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เลยเอ้าแสดงว่าเอ้าเขาเจ้ามาบอกเลขบ่คือว่า85 85 86 ก็เลย
ออกอีหลีแม่นบ่งวดนั้น
ก็เลยออกงวดนั้นออก
อืม
บัดนี้งวดที่สองมาก็เลยฝันอีกก็เลยขออีก
จ้า
ก็ยามมื้อแลงก็นั่งสมาธิคือเก่าล่ะเพิ่นก็บอกว่า ฝันก็คือจั่งมีผู้มาบอกนี่ล่ะ
จ้าจ้า
แล้วก็เพิ่นก็บอกว่า คือจั่งแห่บักโหรีเข้าวัดนี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยร้องอยู่ทางพี้ว่าซื้อเอาเด้อ20กับ21บัดนี้เจ้าของเลยว่างวกมาบ่ทันได้พร้อมก็บอกเขาเจ้าจั่งซี้
จ้า
เลขก็ออก20งวดนั้น
อืมป๊าดฝันโดนๆเที่ยก็ฝันแม่นอยู่ตัวนี้ ตั้งแต่พุ่นมาหัวแต่ฝันอีกตินี่ฝันจั่งซี้ป๊า
แม่นก็ว่าแต่ฝันอีกแต่
ดคนที่ฝันแม่นที่ว่าบ่ค่อยฝันโดนๆฝันเที่ยแต่ว่างวดนี้ฝันก็เป็นโตเป็นตนก็คือ538แม่นบ่ถ้าป้าจำบ่ผิด538แม่นเนาะ
แม่น 538หั้นฝันก็คือจั่งฝันตอนที่บวชนั่นล่ะคือเก่านั่นล่ะ
ฝันลักษณะเดียวกันเนาะ
แม่นแต่ว่าก็ คือตอนนั้นก็ได้อยู่ก็บ่ได้หลายก็คือว่าบ่แต่กี้ก็บ่ค่อย
เพราะว่าเป็นคนซื้ออยู่ของบ่ซื้อหลายเนาะ
ซื้อเลข ซื้ออยู่แต่ก็บ่ซื้อหลายจั่งซี้แหม
ค่ะค่ะ
แต่งวดนี้ก็คือว่าไปเฮ็ดอันนี้ช่วยเพิ่น เพิ่นก็เว้ากันได้เว้า
เพิ่นเป็นงานไหว้ครู
เพื่อเพิ่นให้
ค่ะ
ก็เราก็บ่รู้คือกันเนาะ
บ่รู้ว่าสิออกบ่ออกเนาะเป็นแค่แนวทำเป็นแค่แนวทาง
<laughs> แม่น
แต่ว่าผู้มาถ่ายทำนี่ก็เป็นสื่อนำเสนอก็บ่รู้ว่าจะออกบ่ออกแบ่งปันกันช่วงโควิดซื่อๆเนาะ อ้าวป้าก็รบกวนส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะแอดมินก็สิสรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้ ที่น้องอ้วนเคยฝันที่ฝันนะคะ ฝันว่าเห็นเลขอยู่ในขันน้ำมนต์นะคะ538ที่ภูมิเจ้าที่เพิ่นตามมาถึงบ้านมาให้นะคะ538ในงวดวันที่1กันยา2564ก็มีเลข3โตวเม็ดเดียวนี่แหละค่ะ คือ538นะคะพ่อแม่พี่น้องอาจจะตัดหน้าตัดหลัง5335หรือ3883หรือ835ก็ได้นะคะ สลับไปสลับมาเองเด้อค่ะเด้อในงวดวันที่1กันยา2564สำหรับเลขน้องอ้วนฝันเห็นเป็นโตนะคะภูมิเจ้าที่เพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นนะคะก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ